ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านส้มตำคุณแดงครับซอยวัดอินทราวาสถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ
ไก่ย่างนมสดที่นี่เด็ดมากครับผม
ถ้าได้ทานกับข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ไก่ย่างนมสดที่นี่นุ่มอร่อยมากครับ
ไก่ย่างนมสดที่นี่สุดยอด
ทั้งนุ่มทั้งหอมอร่อย อย่างนี้ต้องขอเคล็ดลับจากเจ้าของร้านพี่แดงนี่นะครับ สวัสดีครับพี่แดงครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่แดงมีแต่คนบอกว่าไก่ย่างนมสดของที่นี่นี่อร่อยขั้นเทพเลย
ใช่เลยค่ะ
เพราะนั้นวันนี้อยากจะขอเคล็ดลับสักหน่อยได้ไหมครับ
เคล็ดลับอยู่ที่การหมักไก่ค่ะ เริ่มจากเกลือซีอิ๊วดำเพื่อเติมสีสันไก่ที่เราย่างออกมาแล้วจะสีเข้มสวย
อ๋อ
นี่ซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็มีเครื่องเทศนะคะ ก็นี่แหละค่ะสุดยอดเคล็ดลับความอร่อยของไก่ย่างนะคะ เราจะเติมนมข้นจืด carnation ลงไปทำให้ไก่นุ่มอร่อยค่ะ
เอาละครับตอนนี้ได้เครื่องหมักไก่แล้ว
เคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลละลาย
เราก็ใส่ไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วลงไป
ค่ะเตรียมไว้แล้วคลุกเคล้าให้เข้านะคะให้ซึมเข้าเนื้อนะคะ
อ๋อ
แล้วเราก็หมักเอาไว้อย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็นำขึ้นเตาย่างนะคะ
อื้อหือทั้งหอมทั้งนุ่มอร่อยจริงๆครับอร่อยอย่างนี้ก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพแล้วก็ gift set จาก carnation ให้กับพี่แดงด้วยครับอยากบอกต่อความอร่อยก็โทรมาได้ครับที่บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation